เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Yamaha WR 155R นะครับผมปี 2021 นะครับลูกค้า คันนี้คือสวยๆเลยนะฮะ แต่งจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะ พร้อมยกเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะสติกเกอร์แต่งแฮนด์แต่งนะฮะ แต่งมาให้ครบแล้วนะครับผม สวยๆเลยนะฮะ เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลย เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับผม คันนี้คือรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะ แต่งมาเท่ๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ ซีลวดใส่หลอดสีขาวมาให้ใหม่นะเท่ๆเข้ากับตัวรถเลยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยท่อแต่งนะครับ เจ้าคันนี้นะสวยๆเลยนะฮะรถอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับแล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่า เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ 10,000 โลเท่านั้นครับลูกค้ามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้นะเป็นท่อแต่งนะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะท่อลั่นๆเลยนะเพราะๆเลย เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะลูกค้าขายอยู่ที่ 82,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ